สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำแจ่วปลาร้าบอง 2 แนวกันค่ะ ชื่อนี้มีที่มายังไงมาดูค่ะ อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ใช้นะคะ เป็นปลาร้าปลานิลสับที่แม่บ้านยุทีใช้เป็นประจำในการทำน้ำพริกขายค่ะทำปลาร้าทรงเครื่อง อันนี้ก็เป็นพริกที่ใช้ หอมกระเทียมเขือเทศ และนี่ก็เป็นมะนาวมะกอกป่า ใช้แค่ลูกเดียวค่ะ มะขามเปียก แล้วก็ที่เป็นอย่างที่สองปลาร้าเป็นตัว ภาษาอีสานเรียกปลาร้าต่อนค่ะ อันนี้แม่บ้านยุทีหมักเอง1 ปีค่ะ เป็นแล้วอันนี้ ผงชูรสสำหรับคนที่ทานนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ ตอนแรกเราก็มาเปิด กระปุก เรามาเปิดกระปุกกัน กระปุกปลาร้า ตักเอาตัวปลาร้า เพื่อที่จะนำไป ทำน้ำพริกทำแจ่ว ภาษากลางทั่วไปก็จะเรียกแจ่วปลาร้า แต่เป็นอีสานก็จะเรียกปลาแดกบอง ปลาแดกบองก็คือปลาร้าบองนี่นะคะ ปลาร้าทรงเครื่อง ถ้าใส่เครื่องเยอะก็เรียกปลาร้าทรงเครื่อง นี่เป็นปลารวมนะคะ ปลาหลายๆอย่าง หมัก1 ปี ดูสิน้ำปลาร้า ออกมาอย่างนี้คือนัวมากค่ะ ใส่ ส้มตำก็อร่อย ทำน้ำพริก หรือว่าจะเอา ส่วนที่เป็นเนื้อปลาร้าไป ละลายเอาความนัวใส่พวกแกงก็อร่อยมากๆ เราจะเลือกเอาตัวที่สวยๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่รวมกันกับ แจ่วปลาร้าสูตรวันนี้ แล้วก็เริ่มต้นทำด้วยการตั้งกระทะ เปิดไฟความร้อนปานกลางค่ะ คั่ว เครื่องที่จะใช้ทำหอมแดงกระเทียมมะเขือเทศพริกสด พริกสดนี่ตามสูตรที่แม่บ้านยุทีเคยทำเป็นสูตรในช่องนะคะ ที่ เพื่อนๆสามารถเข้าย้อนเข้าไปดูได้ ปกติแล้วจะมี พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ ใส่ลงไปด้วยเพื่อให้ได้สีสวยๆแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนด้วย แต่วันนี้ที่บ้านมีแค่2อย่างมีเป็นพริกชี้ฟ้าสุกสีแดงแล้วก็เม็ดเขียว แล้วก็เป็นพริกหยวกค่ะ เราทำตามวัตถุดิบที่มีเป็นเมนูอาหารที่ทำกินในวันนี้ค่ะ พอดีได้ผักสดแล้วก็ผักกาดดองมาก็เลย ทำ ปลาร้า แล้วก็ใส่ผักชีไทยให้ได้ความหอมด้วยค่ะ ถ้าได้เป็นส่วนรากเลยทั้งหมดเลยยิ่งหอมค่ะ แต่พอดีมีเป็นแบบต้นเราก็ใช้ได้ ก็ทุกอย่างสุกดีแล้วก็นำมาโขลกกันค่ะ ในบางวิธีใช้เป็นครกหินค่ะ เพื่อจะได้โขลกให้ละเอียดได้ง่ายขึ้น พริกเม็ดใหญ่เปลือกหนาค่ะ ถ้าใช้เป็นครกดินเผาก็จะใช้เวลานานหน่อย ทุกอย่างโขลกละเอียดดีแล้ว แล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ ใส่มะเขือเทศที่เราคั่วสุกเอาไว้พร้อมกันกับพริกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราจะไม่โขลกพร้อมกันกับพริกเพราะว่ามะเขือเทศจะมีส่วนที่เป็นน้ำจะกระเด็นออกได้ง่าย ไม่ต้องโขลกมากนะคะ มะเขือเทศแค่ใช้สากหนักๆบี้ๆก็ละเอียดได้ง่ายแล้วค่ะ มะเขือเทศนี้เพื่อนๆมีเป็นมะเขือเทศเครือลูกเล็กยิ่งดีนะคะ จะมีความเปรี้ยวมาก แล้วก็มะกอกป่าค่ะ ในสูตรจะมีมะกอกป่าด้วย ใส่ลงไป 1 ลูก 2 ลูกขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของมะกอกด้วยนะคะ มีบางท่านเคยถามมาว่าทำไมใช้หลายอย่างความเปรี้ยว ปลาร้ามันเค็มนะคะ ใส่ลงไปไม่มีว่าจะเปรี้ยวมาก ใส่แล้ว2อย่าง ปลาร้าสับมันเป็นปลาร้าเนื้อปลานิล แล้วก็ปลาร้าที่แม่บ้านยุคทีทำเองเป็นตัวนะคะ ผงชูรสสำหรับท่านที่ทานได้ ความเปรี้ยวเติมไปอีกด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องกลัวเปรี้ยว บีบน้ำมะนาวสดลงไปด้วย ได้ทั้งความเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นน้ำหอม ใส่ลงไปเลย ความเปรี้ยวมันจะไปตัดทำให้ความเค็มของปลาร้าลดลงค่ะ พอเราใส่รวมๆลงไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมพอดี มันจะไม่ทำให้ปลาร้าไม่เค็มแหลมเกินไปค่ะ ลองทำดูถ้าเพื่อนๆที่ทานเปรี้ยวมากไม่ได้ก็อาจจะลดปริมาณลงได้ค่ะ แต่ถ้าทำตามสูตรนี้คือขายดีค่ะ เป็นสูตรอร่อยขายดีเลย พอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเพื่อนๆก็จะใช้วิธีการใช้เอาช้อนคนนี้ก็ได้ ดูสิน่าทานไหมคะ เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยเพื่อได้กลิ่นน้ำหอมของน้ำปลาค่ะ ไม่ต้องจะกลัวเค็มเพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงที่เป็นความเปรี้ยวไปตัดรสเค็มของปลาร้าไปแล้ว ก็ชิมดู แจ่วปลาร้าบอง2แนว แนวที่1ก็คือเป็นปลาร้าสับเนื้อปลาร้าปลานิลที่แม่บ้านยินดีใช้ทำน้ำพริกขายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปลาร้าตัวที่ทำเองหมักนาน1ปี สูตรนี้ใช้พริกสดคั่วหอมๆค่ะ ก็เป็นสูตรเดียวกันกับที่ทำเป็นคลิปไปแล้ว กินเคียงกับผักสดผักต้มหรือผักดองก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆ ข้าวเหนียวจิ้ม หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แนวถนัดของช่องของแม่บ้านยุคทีแม่ค้าน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกสารพัดอย่าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ